เอาไปอีก 1,000 กล่องอีหนู
ไปเอามาจากไหน ไปเอาเงินมาจากไหน เงินน่ะไปเอามาจากไหน
อันเรื่องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตที่ต้องชดใช้เงินเมีย 10,000 บาททุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grand Theft Auto 5M กับผมสตีฟล็อก8ตำนานตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่การเปิดกล่องกาชาที่ครั้งที่แล้วเดี๋ยวผมบิดเงินแฟนค่ารองพื้นไป 10,000 บาท เปิดกล่องแล้วมันก็ได้ RX7 มาขับแบบเท่ๆครับน้องๆ แล้วหลังจากนั้นน้องหวีก็ขออีก10,000 donate แล้วเอากล่องมานะครับผมซึ่งอ่ะไปที่จอน้องหวีเลยแล้วกันไปลุยอ่ะมาไหนขอดูหน่อยครับน้องหวีว่าวันนี้
เฮ้ย
10,000 บาทจะได้อะไรออกมาไปครับนี่เห็นไหมปึ๊บ
บอกเลยรอบเดียว
รอบเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
กล่องเดียวพอแล้ว
อ่ะจัดไป 1,000 กล่อง เรียบร้อย 10,000 point
เฮ้ย RX-7 มา
หนึ่งสอง
ยังไม่ได้เปิดโอ้โห
ยัง ในเว็บ
นี่แต่ว่านี่มาแล้ว
นี่ไง ใช่ใช่ไทคานมาละโอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไทคานมาแล้ว
ที่หน้าเว็บเปิดมันได้แล้วไง
โอเค
โอเค
กดใช้ใช่ไหม
ใช่กดใช้หนูจะเปิดทีละเท่าไหร่50 100 500 1,000ก็ว่าไปอะไหนดูซิว่า
100
10,000 ของหนูจะได้อะไรอ่ะ100ลุย100นี่เท่ากับครั้งละ
ลุย
1,000 นะถ้าเราแบบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
1,000 บาท
ได้เลย
เขาบอกว่าดวงผู้หญิงจะดีกว่าผู้ชายไหนขอดูหน่อยป๊าบโอ้โห
อืม
หนักเลย
นี่ไงเอาไปซื้อสามล้อ
อ๋อเอาไปซื้อตุ๊กๆได้
แสดงว่าจะมีแต่สามล้อ
ใช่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 
ที 50ที50 ที500ที 500
เฮ้ยหนูวิ่งเข้าไปเปิดตรงกลางสระว่ายน้ำอ่ะเขาบอกว่าเย็นเย็นช่ำๆอ่ะ
โอเคจัดไป
ใช่นี่ป๊าบ
นี่ตรงนี้เลยว่ายด้วย
แล้วก็เปิดตรงนี้เลยใช่ใช่ลอยๆอยู่สวยๆเลยเฟี้ยวๆจัดไปพอยกมือพนมแล้วก็ท่องคาถา
ยกมือพนม คาถามีอยู่ว่า
คาถามีว่านะโม
นะโม
นะมา
นะมา
นะหิ
นะหิ
นะหะ
นะหะ
RX7 จงมา
RX7 จงมา
โอมเพียงโอมเพียง
อมเพียงอมเพียง
ไป
โอเคจวด
ในเว็บเด็กละ
ในเว็บเด้งละ5 คัน
ในเว็บเด้งละ5 คันไหนดูสิลุ้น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 ออกหรือไม่ออกลืม
โอ้โห
เว็บ
มันดูไหนวะเนี่ยโอ้โหเหนื่อยใจเลย
My God
ได้ขายยาเพลินแน่เลยกู
อะไร
กล่องงานดำดู
หนูมีอีกคาถาหนึ่ง
มาเมื่อกี้ไม่ได้เปิดหน้าไว้ไง
มีอีกคาถาหนึ่งมีอีกคาถาหนึ่งคาถานี้มีชื่อว่าพุทโธพุทโธพี่พอช่วยด้วยทำบุญทำทานพี่หานช่วยด้วย
รอบนี้ อืม อืม อืม
นี่มันรถพี่หานนะพี่หานก็ต้องให้ไปลุย
อ๋อ
อ่ะ
ฟืบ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 
ฟืบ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 
ปอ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 จะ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 
ไม้ออก
จะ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 โอ้โอ้โอ้
โอ้โห โคตรโอ้ยในบอกผู้หญิงดวงดีกว่าไง
เอา
บอกแล้วว่าอย่าเล่นเว็บเดิมเว็บเดิมให้เปลี่ยนเว็บบ้าง
ไม้กับมีดยังไม่ออกเลยนะ
แบบนี้
เว็บนี้ไม่แตกเลยพี่
ไม่แตกเลยอ่ะโอ้
เว็บนี้ไม่แตกเลยพี่
กาก
ไม่ไหวอ่ะหนูต้องเต้นหนูต้องเต้นเต้นหน้ากล้องเลยอ่ะเต้นเต้นให้คนดูดู
อ่ะเต้น
ตืดตืดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดตืดตืด ตืดตืดโอเคเฮ้ยหิวเหมือนกันนะ
พี่เหมือนกันอะ
อ่ะไปเลยลุยต่อ
ไปเหลืออีก700กล่อง
ไปโอ้โหเหลือโอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะไม่มี
ลุย
มาเนี่ยในเว็บเด้งนะ
อะไรต้องลุ้นเลย
เรา 3.5 โอ้โหเอามาค่อยๆขยับ
70 เฮ้ย skin dagger นี่พี่ไม่ได้ปะหรือว่ายังไงวะพี่จำไม่ได้เลยอ๋อพี่ได้
พี่ได้
พี่ได้
แต่ไม่มี dagger ใช่มายังไงอีก 100ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเครื่องมีร้อยเลย
มา นี่ไงให้มะเขือมาเต้นข้างหลัง
เออมาเฮ้ย
เป็นสูตรเนี่ย
ใช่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 
นี่เดินมาเลยเดินมาเลยนี่มาแล้วเนี่ยมาพร้อม RX7 เลย
นี่มันต้องให้คนที่เคยเปิดได้มาก่อนนะเขาเปิดเขามาเต้น
เออ
เออมา
นี่อีกคนหนึ่งนี่ขับมา
เออ ออกผมบอกเลยออกในเว็บเด้งแล้วนะในเว็บเด้งแล้ว
100 อ่ะเด้งแล้วไป
เด้งละว่า
มันเด้งไปให้คนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
มันดีเลยไง
อ๋อมันดีเลยมันดีเลยโอเค
ในเว็บเด้งแล้วเนี่ยออกแล้ว2 คัน เฮ้ย โอ้
โอ้โห
มีคอย5 เหรียญเลยนะ
ล็อกยูทล็อกยูทอันนี้ล็อกยูท
เยอะอยู่นะเรา
ไอ้เหี้ย
แล้วครับผมจังหวะนี้
สมัครใหม่แล้วดูจากทรงต้องสมัครใหม่แล้วล่ะ
ไปอีก100ร้อนแล้ว
หัวร้อนเลย
ร้อนแล้ว
มี12,000ละ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ โอ้ ไอ้เหี้ยออกทุกช่องยกเว้น RX7 กูเลยจะเชื่อเลย
เดี๋ยวผม ticket
ไอ้มันต้องต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่อง
เอาต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องไหมต่อเนื่อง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 
ทรงนี้ร้อนเปิดรัวๆเฮียทรงนี้ร้อน
ได้หรอ
โอ้ยเฮียไม่ออก
โอ้โหแบบ นิดเดียว
ไอ้บิ๊กแมน ticket หาพี่หน่อยดิเดี๋ยวพี่อันเติม
โอ้
ยังไงดียังไงดี
เสียเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ติ๊กเก็ตเติมอีกหมื่นเหรอ
แป๊บนึงนะ
เหลือ 300
หนู อันนี้ยังไงต่อครับ
เหลืออีก300ว่า
เลย อีก 300หมดเลยไหมทีเดียวเลยไหม300เลยไหม
ทีเดียวเลยเหรอไปเลย300เลย
ไปเลยลุย300มา
RX7 7ไป
RX7 ในเว็บเด้งหน่อยในเว็บเด้งหน่อยในเว็บเด้งหน่อย
สองเว้ย มาแล้ว
ในเว็บเด้ง
มาแล้ว มาแล้ว
ในเว็บเด้งในเว็บโอ้
โอ้
ยัดแค่ไม่ออกยับเลย
ยับจอด
หมื่นลูกไม่มีสักคัน
ยังยับ ยังยับยับจัดจัด
มันอยู่มันซ่อนอยู่ในไหนหรือเปล่าไหนดูสิมันซ่อนอยู่ไหนหรือเปล่า
โอเคอย่างน้อยหนูก็ได้พอชนะโอเค
เกินไปว่าน้องๆโอ้โห
หนู มันยังไง10,000พี่ออกนะพี่ออกตั้งแต่700นะพี่บอกให้แต่หนูเนี่ย10,000หนูไม่ออกเลยอะยังไงยังไงพี่ให้โอกาสหนูอีกเอาไปอีก
โอ้โห
1,000 กล่องอีหนู
ไปเอามาจากไหน ไปเอาเงินมาจากไหนเงินน่ะไปเอามาจากไหน
เอาเกมเลย
ไป
โอ้ย
ซ่อนเงิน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 
ปลาครับปลาออกรถออกรถไอ้เหี้ยใครล็อกรถวะเนี่ย
ซ่อนเงินอีกแล้วซ่อนเงินอีกแล้วซ่อนเงินอีกแล้วพันกล่อง
ใครออก ใคร เดี๋ยว
พันกล่องพันกล่อง10,000ซ่อนเงินมีเท่าไหร่ทั้งหมดมีเท่าไหร่
อย่าอาละวาด PG นะครับ PG นะครับอันนี้อาละวาดนะครับ
มีเท่าไหร่1,000อะฮะ
อาละวาดนะครับ Power Gaming นะครับอันนี้ PG นะครับผมขอแจ้งใบเหลืองกับคุณนะครับผมจะเรียกพระเจ้ามาแบน
ซ่อนไว้ที่ไหนซ่อนไว้ที่ไหน
โอ้ยคนเราก็มีที่ซ่อนเยอะแยะหนู
เดี๋ยว
ที่ซ่อนน่ะเอาไว้ค่อยว่ากันหนูเปิดก่อนอ่ะพี่ขอดู
ได้อ๋อครั้งนี้มันยังไม่ได้ตีหรือเปล่า
มันต้องเอาเลิกเอาชัยใช่ไหมพี่ยาม
ใช่ไหมเออ
ที่หลังกูไม่จะไม่ไหวแล้วเฮียทรงหัวโล้นจะโดนตีตลอดเอาแล้วมาจริงปะเนี่ยหนูฮัลโหล
พี่กูโดนละ
เอาโดนแก๊งอีกแล้ว
โด
โดนแก๊งอีกแล้ว
นทั้ง IC โดนทั้ง ICOC ไอ้เอ้ย
กู ดูทรง
ชีวิต
เอามาจากไหนอีกหมื่นเอามาจากไหนเอามาจากไหน
จั่วดีอยู่ในกะโหลกนะ
โอเคโป๊ะโป๊ะทำไมไม่ดีไง
ว่าทำไมไม่ดีไง
แล้วสรุปมันดีหรือไม่ดีวะที่กูให้เขาไปอีกแก้ตัวอีกพันกล่องเนี่ยมันดีหรือเปล่าวะ
ถ้าพี่กีบให้ผมอะทุกอย่างจบเลย
เสียงเพราะจังเลยอยากฟังอีก
โอ้ยทีเดียวเกินบอป่าสมองกูจะกลับแล้วจะไป
นี่รอบนี้ล่ะ
พี่อัน
CT สแกนแล้วเฮียช้ำไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้
ขอเป็น
ว่าแล้วเชียวมันขาดอะไรโอ้โหอย่างนี้นี่เอง
มันต้องตีเอาเลิกเอาใช้อันไหนทีละ300ไปเลยหนู
ทีละ300ไปเลย
อ่ะ
ทีละสามเลยเหรอพี่
300 เออ300 ไปเลย
สองก็พอว่าง
50 ไหมอะ
เออทีละ 200 เออ
สองก็พอมั้ง
สอง
ไม่เอางี้ดีกว่าคนละครึ่งทางพี่ไม่ได้เลยนะ250 เอ
อ่า
อ จะได้4เที่ยว
250
250ได้ 4เที่ยว
โอ้ ยใจไม่ดี
นะโมพี่ฮานมาช่วยหนูหน่อยหนูยกมือพนมเลย
พี่หานช่วยหนูหน่อย
ไป
พี่เรียกแค่ถูกฮานนะพี่ไม่เอาฮานโซโลนะพี่
อันนั้นมันคนละเรื่อง
หรือเปล่า
ไอ้ Star Wars หรือเปล่าเฮ้ยมา
และไอ้เนี่ย
ไอ้นี่
มา
เอ้ย
ผมให้แต่ผมมาแล้วเฮ้ยออกแล้ว
ยังไง เฮ้ย
มาแล้ว
เป็นไงเป็นไง
มาจริง
มันเพราะว่าตีเห็นไหม
เป็นไง
พี่ฮานช่วย
เพราะว่าตีเลย
โอ้โห
พี่เอาโซโลของจริงจัดอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยแล้วคราวนี้ถ้าใครอยากได้ RX7 ในประเทศแล้วมาขอตีหัวกูทำไง ชิปหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องหลบดีๆแล้วเนี่ยจากเนี้ย
สิริมงคลไงพี่
โอ้โหมาเคกโป๊กโป๊ก
เตียวเคสจัดเตียวเคสเตียว
พี่ชาย
จำไว้ให้ดี
พี่ก็เรียกไอ้นี่พี่ก็เรียกค่าจ้างนี้
ปังปังปัง
อ่ะหนูขอคืนหน่อยขอคืนอีก 700
ขอคืนด้วยเหรอ
ขอคืนขอคืนขอคืน
โอ้โห
ขอคืนขอคืนอ่ะมาเอาคนละ30กล่อง
ใช่หนู วางวางวาง
โทษปะมาเอาอีกมาเอาอีกได้50ได้50แบ่งเท่าๆกันอีก20
อุ้ยเจโดได้รถ
ไอ้กูได้รถไอ้เหี้ย
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ไอ้
เอ้า
ใช่
ไอ้เหี้ยพูดจริงปะเนี่ย
ไอ้ยังได้จริง
เอา
ไอ้เหี้ยมันได้จริงไอ้
ไอ้ยังได้จริง
รถเฉย
เมลายมันได้จริงคนที่ใช่แม่งไม่ต้องพยายาม50กล่องแม่งได้เลยไอ้สัตว์ของจริง
ได้จริง ไปเออเลยไปเออเลย
ของจริงของจริง
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกของไอ้พวกไอ้นี่มัน
มีใครจะเปิดมีใครจะเปิด
ผม
อะไรเต็มเลย
50 กล่องต้องตีมเลยเหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมีแต่คนได้รถวะ
ใครได้รถ
เฮ้ยมะเขือก็ได้เหรอมะเขือได้มะเขือ
ใครได้รถ
ผมครับผมครับ
ได้
เฮ้ยเฮียพูดจริงดิไอ้เฮียเกิน
แต่ได้รถ
พี่รู้จักปะ10 กล่องทูเดอะมูนอะรู้จักปะ
ไอ้เฮียแสดงว่าอันแม่งโคตรสวยเลยไอ้เฮียประมาณนี้ไหมได้แล้วก็ดีใจหนูยิ้มหน่อยหนูยิ้มที่กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องดูหน่อยอ่ะยิ้
พี่แอมได้ 13,000
ยิ้มแล้ว
มกว้างกว่านี้หัวเราะ
มันได้ตีอีกแล้ว
หัวเราะ ดีใจ
เย้
ดีใจสุดขีด
ว้าว
ดีใจสุดๆเศร้าเศร้า
ว้าว
ตามสั่งจัด
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็สรุปว่าน้องหวีนะครับเกลือกับผมนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าสมหวังกันไปนะสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดนานขอกราบลาไปแต่เพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสังคมดีฟรี whitelist ที่ Gotham Town ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ whitelist ฟรีก่อนที่เขาจะปิดฟรี whitelist นะช่วงนี้นะไม่ต้องสอบนะครับเข้าได้เลย Discord อยู่ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ ขอบคุณครับผมสุดสวยสุดหล่อเอาเงินอีก 50,000 ซ่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยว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 